อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้การงานปังก้าวกระโดดคือราศี
มังกร นะจ๊ะ
ราศี ราศี มังกรครับ พี่ตั๊กตอบเพลงด้วยนะครับ
ราศีที่ในช่วงนี้ การงานปังก้าวกระโดด เรื่องดีครับ การงานปังเนี่ยมันแปลว่าดีมากนะราศีมังกรเมื่อวันที่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา ดาวพฤษฎีโคจรทับเรือนชะตาแปลว่ากุศลผลบุญนำพาถึงตนดาวเจ้าเรือนกัมมะคือการงานคือพระศุกร์โคจรเข้าเป็นเกษตราธิบดีในราศีตุลเรือนกัมมะ ดาวเนี้ยเป็นดาวเจ้าเรือนการงานและโคจรเข้าเรือนการงาน เกษตรแปลว่าของตนได้งานเป็นของตนความมั่นคงเป็นของตนในเรื่องงานเด่นชัด แปลว่าสมัครงานได้งานแปลว่ามีงานอยู่แล้วมีงานเพิ่มแปลว่างานที่เคยหายงานนั้นกลับคืนมาแปลว่าดีส่งท้ายปีเก่าเด่นชัดแบบปังนะครับก็ขอให้มีพลังกับชาวราศีมังกรทุกคนนะครับ คิดดีทำดี พูดดีและมีเป้าหมายมีแรงบันดาลใจคุณจะสำเร็จสมปรารถนาครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้การงานปังก้าวกระโดดได้แก่ชาวราศีมังกรฟันธงครับ
ยืนอยู่กลาง กลับไม่เห็นใคร อาจไม่มีหนทางให้ก้าวไปในวันนี้ ฉันไม่เหลืออะไร แต่สิ่งสุดท้ายที่เหลือคือเราเอง
Thank you
ขอบคุณคุณตั๊กขอบคุณคุณตั๊กมากครับเชิญกลับได้เลยครับ
Thank you
อ่ะ ยังไม่คุยเลยสักหน่อยเหรอคะคุณ
เออเพลงนี้อย่างที่เราคุยกันไปเยอะแล้ว
อืม
ค่ะเรื่องเพลงเนาะ
นะ ก็คนเนี้ยติดตามกันเยอะมากอันนี้ก็อาจจะเป็นที่อาจารย์ลักษณ์บอกมันส่งท้ายปีจริงๆนะ
ค่ะแม่ไม่ได้งานเยอะอย่างเดียวนะแม่ก็ทำบุญเยอะมากๆเหมือนกันแล้วก็แบบ
แม่พี่ตั๊กทำ
ใช
โค่รงการหาผัวใหม่ให้ลูกสาว
ปันน้ำใจ
อันนี้เป็นโครงการต่อไปปันน้ำใจเพื่อผู้ยากไร้
ค่ะ
อืม
ตั๊กลีลานุ้ยเชิญยิ้ม
แล้วเลือกยังไง
พี่จะต้องลงไปดูแต่ละเคสก่อนว่าจริงไหมไม่ใช่ว่า
ค่ะ
เออ
ถึงใครส่งมาก็ให้ช่วยเลยไม่ไม่ต้องดูว่าลำบากจริงหรือเปล่าด้วยนี่พี่เพิ่งเปิดมาได้ปีปีหน่อยๆเองช่วยไปประมาณสามร้อยกว่าเคสแล้วอะ
จริงนะดีมาก
โอ้
ใช่ครับ
เลยนะ
เรื่องทำบุญก็เป็นที่หนึ่งแล้วยังเรื่องความรักอีกอะ
เรื่องความรักก็ดี
โอ้ยโอ้ย
ตอนนี้อะ ไม่จริงๆอะทำเล่นไปงั้นแหละแต่สุดท้ายนะเดี๋ยวนี้นะไปไหนไปกัน
อืมรักกันมาก
บอกรักกันทุกวันมันต้องบอกแล้วว่าเออ
อืม
พ่อรักแม่นะแม่รักพ่อนะอะไรเงี้ย
ก่อนออกจากบ้านหรืออย่างเงี้ย
อืม
เอออะไรเงี้ยจะต้องจุ๊บก่อนออกจากบ้านอันนี้ต้องเป็นกิจวัตรกิจวัตรถ้าไม่ทำ
เหรอ
มีเหลือง
โมโห
มีเหลืองแน่
อ๋อจริงเห
เออ
เออ
รอ
ไหนลอง
ต้องทำ
คือคือ
พูดลองพูดบอกรักผ่านทีวีหาหาแฟนที่กำลังดูอยู่ที่อ่ะ
<laughs> นี่ไปเขาอยู่นี่
เอาอยู่นี่เหรออ๋อโทษโทษโทษ
ถ้าเกิดว่าอ่าว่างก็อาบน้ำ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะ
เออเออเอออย่างงี้
ตามเคล็ดลับนะลูกฝนเคล็ดลับนะ
เคล็ดลับสิเพราะว่า
กระชับชีวิตคู่กระชับความรัก
แต่งงานกันมากี่ปีแล้วแม่
ต้อง อาบนะเฮ้ยกี่ปีแล้ววะไอ้กับกับกับพี่นุ้ยนี่กับพี่นุ้ยกี่ปีวะ
จะยี่สิบ คนเดียว
อ้าวอันนี้ถือว่าเยอะมากแล้วยังดูสวีทกันขนาดนี้มันต้องมีเคล็ดลับแหละแม่ถูกไหมที่ทำให้แบบยังสวีทกันอ่ะแม่บอกมาก่อนเลยทำอะไรบ้าง
คนเดียว เออ
อยากรู้มากเลย
เร็วทำไงบ้างบอกมา
เออบอกหน่อยบอกหน่อย
แม่แม่ต้องอาบน้ำ
อ๋อต้องอาบน้ำเอ๊ะ
อาบน้ำด้วยกัน
อาบน้ำด้วยกัน
แล้วหลังจากนั้นนะแม่
พี่ว่าเรื่องพี่ให้ความสำคัญเรื่องกลิ่น
อือหือ
อย่างอย่างกับพี่นุ้ยเนี่ยพี่จับเลยนะบอกว่าพี่พูดเลยว่าเฮ้ยต้องตัวหอมนะเว้ย
ไอ้ที่เขาเล่นมุกกันว่าแบบว่านุ้ยอะไรเงี้ยไม่จริง
เมื่อก่อนจริงเมื่อก่อนจริง
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้จัดเลยใช่ไหม
ก็ จะจะต้องแบบว่าต้องตัวหอมพี่เป็นคนชอบคนตัวหอม
อืม
พี่นุ้ยพี่นุ้ยพี่นุ้ยชอบให้พี่ตั๊กฉีดกลิ่นอะไรเวลาฉีดน้ำหอม
ไอ้สีดำๆอ่ะ
Black อ๋อ
อ๋อเขา
Black
Black
ชอบ
Fin in Black
Fin in Black
Fin in Black
เขาชอบให้เซ็กซี่ไง
ปกติเนี่ยเขาก็ฉีดน้ำหอมเขาเฉพาะตอนเช้าก่อนออกจากบ้านเราต้อง อะไรกันแม่
ผู้หญิงต้องหอมยี่สิบสี่ชั่วโมงลูก
เหรอตอนนอนเราก็ต้องฉีดแล้วแม่
นี่ไงถึงโสดอยู่นี่ไง
นี่ไงผ้าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอ
เป็นผู้หญิงนะ
เหรอ
ต้องหอมมาแล้วหัวยันรู้เปล่า
นิ้วเท้า
ทั้งตัวต้องหอมทั้งตัว
อ๋อ
เอาเอามาป่ะเอามาป่ะ
มีป่ะ
คือพี่นุ้ยชอบสีดำนะคะก็คือนี่เลย
เออ
Fin in Black แต่ได้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยเป็น summer นะคะเป็น Finish แต่จริงๆแล้วมาดามฟินเนี่ยที่ที่แม่ชอบใช้เพราะอะไรป่ะคือมันสนุกสนานในการ mix มันมันสามารถแบบ
อืม
mix กันได้เอารวมกันได้ให้มันเกิดกลิ่นใหืม่ได้และกลิ่นก็จะเป็นเอกลักษณ์
อ ม อันนี้
และที่สำคัญมันมันทนติดทนด้วยลูก
ผสมกันได้อ่ะแม่
ไหนนะเจ๊ต้องฉีดยังไงนะเจ๊ฉีดสิเจ๊
แม่แม่ลอง
ถ้าฉีดนะผู้ชายมาลุมเลยนะ
ฉีด อ่ะลองดูลองดู
เหรอไหนไหนไม่เชื่อจะบ้าแล้วแค่ฉีดแล้วผู้ชายมา
เฮ้ยนี่เราฉีดอะไรโชว์
ฉีดอะไรก่อนเอาบอกก่อนฉีดอะไรก่อน
ลุม
อ่ะ summer ก่อนนะ Finish ก่อนผสมกันได้แต่เดี๋ยวดูนะผู้ชายมาลุมเลย
เออ
เออ
พอฉีดแล้วผู้ชายลุมเลยอ่ะเออจริงๆ
เออ
จริงเหรอ โอ้โห ไม่ใช่ลุมกระทืบ
เอาไป
ไม่ใช่ลุมกระทืบลุม ลุมหอม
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 เล่นผิดคิวไปนิดนึงเออ
ก็คือแม่ใช้สองกลิ่นนี้ผสมกัน
เอามาให้คุณด้วย
เอาไหมเอา
โอ้
เอามาให้น้องไอซ์
มาไหม
ขอบคุณค่ะโหนี่เอามาฝากอย่างนี้แพงปะเนี่ยตั้งหลายขวด
ด้วย
แพงไหมฮะ
จะบอกไอซ์ว่าทั้งหมดนี้นะคะน้ำหอมสามกลิ่นเลยมี Fin in Black นะมอร์ฟินแล้วก็นี่เลย Finish นะคะรวมทั้งโลชั่นดอกไม้ในสาม สามหลอดด้วยกันทุกอย่างเป็นหกชิ้น
ค่ะ
ครับ
ทุกหมดเนี่ยแค่พันกว่าๆเอง
พัน
อ๋อ
จริงใช่เพราะฉะนั้นต้องรีบเลยไอซ์รีบให้คน
กว่า เฮ้ย
สั่งที่ไหนจ๊ะ
กดเลย ที่ ไลน์ แอดนะคะฟินสามนะคะฟินสามนะคะหรือว่าโทรก็ได้ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สามอันนี้โปรคุ้มมากซื้อในรายการนะเพราะตอนนี้แบบมีของก๊อฟนะอ่า
อืม
คืออันนี้ถูกอยู่แล้วแล้วมี
นี่
ปกปกติที่ผมเห็นนะเจ๊จะทาโลชั่นก่อนใช่ปะ
คุณภาพ
โลชั่นของเขาเนี่ยติดทนตัวแบบโอ้โหติดทนมากเลยและที่สำคัญนะกันแดดด้วยนะจ๊ะ
จะจริง โอ้
นี่
นี่
เออ
ทาโลชั่นก่อนนะคุณผู้ชมค่ะทาโลชั่นแล้ว
อืม
ครับ
ก็ตามด้วยน้ำหอมนะมันจะอยู่กับเราทั้งวันเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
จริง
หอมเลยนะ
ใช่โปรนี้คุ้มมากๆเลยนะคะคุณจะได้น้ำหอมนี่ก็เลยนี่เลยสีดำ Fin in Black อ่ามอร์ฟินแล้วก็ Summer Finish นะคะสามขวดนะคะแล้วก็โลชั่นดอกไม้อีกสามหลอดนะคะ
อืม
หมดนี่พันกว่าๆเท่านั้นบอกถูกมากๆเลย
ถูกจริง
นะรีบไปเลยค่ะที่ แอทฟินสาม เอฟ ไอ เอ็น แล้วก็สามนะคะหรือโทรก็ได้ศูนย์ สองศูนย์
ครับ
สาม ศูนย์ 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 สาม สามนะคะ
โอเค
นี่ค่ะ
อ่ะมอบให้พี่เลงแล้วก็น้องไอซ์นะจ๊
ขอบคุณค่ะ
คร
ขอบคุณค่
ะ
ับ
ะ